ครับวันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เรามาบวชนาคกันที่วัดสามชุกนะครับ ก็เป็นการ โกนหัวเข้าโบสถ์นะครับ ไม่ได้มีพิธีอะไรมากนะครับ ช่วงเพลเราก็เลี้ยงภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์วัดสามชุกนะครับ เดี๋ยวสอบถามพ่อนาคนะครับ พ่อนาคชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ ชื่อจริงชื่อวิทยวัฒน์อ่อนอิน
ครับ ก็วันนี้มาบวชโดย พี่เบิ้ม พี่สุพจน์
คุณลุงสุพจน์
ให้มา บวชเป็นเจ้าภาพให้ด้วย
ครับ ครับ วันนี้บวชพระที่วัดสามชุก
มีหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรเป็นอุปัชฌาย์นะครับ วันนี้ แล้วก็มีบรรดาญาติๆนะครับ ที่มาร่วมกัน เมื่อสักครู่เราก็ไม่ได้เก็บภาพไปนะครับนะเก็บภาพไปช่วงนี้อ้าวยืนถ่ายรูปแล้วมายืนเลยญาติๆ เอาญาติๆมายืนถ่ายรูปเร็วเลย อ้าวมีมีใครมั่งมาถ่ายรูป ม้วย ให้มายืนถ่ายรูปกันเยอะๆ อ่าอ่า อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ เอามามีใครจะถ่ายมั่งเร็ว อ่า อ้าวอ้าวค่อยๆเดินมาเดินมาเดินมา มา จับภาพกัน จับภาพจับภาพตากล้อง อ้าวมาเลยอ้าวอ้าว อ้าว นี่เขาก่อน นะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะ อ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไง เดี๋ยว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  ครับก็ หลายท่านนะครับที่มาร่วมอุปสมบทกับพ่อนาคในวันนี้ครับ เออ เทพไม่ได้มา เอานั่งนี่เลยนั่งนี่ นั่งนั่งกลาง พวกพวกเราไม่ร้อนแล้วพระท่านร้อน ครับวันนี้หลังจากที่ ไป ให้ ประชาท่าน มอบพระไตรมานะครับแล้วก็มา ให้พระคุณเจ้าห่ม พระไตรให้นะฮะ ที่นะ
เออก็เคยบวชเนรมานาน
เคยบวชเณรบวชที่ไหนที่วัดนี้ป่ะ
ไม่รู้ให้หนามันบอกว่าเคยบวชเนรมานานแล้ว
อ่า
ก็เลยว่าเออทีนี้ก็ถ้าบวชก็ก็ดีก็ว่า
อืม ก็ทีนี้บวชคล่องใน
คล่องเลย พวกนุ่มๆเนี่ยวะเนี่ยความจำมันดีถ้ามันเอาใจใส่นะ
อืม อืม
นะดำรงมันเสียนิดเดียวเนี่ย
ตองอะไรกูนะ
ไม่ใช่หรอก พานะ
ไปปนั้นกันใช่ป่ะ
มันเสียอยู่อย่างหนึ่งพัดลมมาก
โอ้โห
เหยียบเท่านั้นแหละ โอ้คนเคยสบาย ก็ได้หนังสือใช่ไหมไอ้พวกนี้มันไม่อายใคร
ไม่ได้หนังสือ
ผมว่าเออพูดถึง
มันไม่ได้มันเสียชื่อบ้านดิ
อืม
เกิดชื่อบ้านอะไรมันโอ้โหไม่เอาที่เท่าที่ทานเลย
เนาะ
แต่หนังสือก็ยังไม่ได้สมมติอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่ได้
ขวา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 
นั่งนั่งล่างเลยนั่ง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 
วาสการยะตวาติสรเนสหสีลานิเทสมิพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบกราบเรากราบ กราบ
สาธุเมปันเตสังโฆ ธัมมโชโต อายสมโตสมจิตตาอุปสัมปทาเวโค วิหารติสังฆตังปะทะลังอาหังธัมม สุนาสีธรรมโชตาอายเตสัจจการโรพุทธการโร ยังคาตังสังสังฆมเจปุจันเต สันทังนาทิติวัตพังอาสันทังนันทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกุวโหสิเอวันตังปุจิตันเตสันติเต เอวรูปา อาปาทาพุทธัง
นัตถิพันเต
อันโน อิราโส โสโส อัปปมาโร มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ ปุจิโสสิ
อามะพันเต
อานันโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชภัทโท
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิโตหิ
อามะพันเต
ปาริปุณณเวสติวโสสิ
อามะพันเต
ปาริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
อินาโม สิ
อหังพันเตพุทโตนามะ
สมัคคิโตนามะ
ยื่นลง เก็บเก็บ
เบิ่มเบิ่มเก็บเสื้อเบิ่มเบิ่ม อันนี้นี่ เสื้อเสื้อ
จับบาตรด้วย
นี่เดี๋ยวบอกให้ นู่นนู่นให้เดี๋ยว
สัพพิติโย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าให้หลุดกันนะเนี่ย เอามา ครับตอนนี้ พิธีอุปสมบทก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพระใหม่ก็ หลังจากถ่ายรูปกับ ญาติญาตินะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็ จะเดินรับศรัทธาเพื่อนำเงินปัจจัยให้ท่านไว้ใช้จ่าย ในช่วงที่ท่าน บวชนะครับ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บ เดี๋ยว ตอนเช้าก็ให้ท่านถอด
เหยียบต้นขานะอย่าเหยียบหลังนะเดี๋ยวหลังเขาเสีย
ไม่ไรทนได้ทนได้พระไม่หนัก
อย่าเหยียบหลัง พระเจมส์อย่าเหยียบหลัง อย่าเหยียบ
ก้าวไปเลยก้าวไปเลย เดี๋ยวหลวงพี่แป๊บนึงจะขอถ่ายรูปด้วยหน่อย โอเคถ่ายรูปก่อน
ย่ามย่ามเลยย่ามรับ
ย่ามรับ จับไว้จับไว้เอาคนจับคนจับเอาจับเร็ว เหยียบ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 ไปนอนด้วยนะเหยียบไปนิดนั่งไหม
ตอนนี้ก็เพื่อนๆให้พระเหยียบไปนะครับ
อ่ะอ่ะน้ำกิ่งใส่ลูกน้ำกิ่งใส่เลยลูกน้ำกิ่งใส่แล้วใส่หลวงพี่ พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ ไปไหน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บที่บ้านให้พระ
เดี๋ยวนี้มนต์ ไปจุดที่ไปศาลา
ไปจุดก่อน